อันนี้ ชั้นสอง แต่โอ้ตอนนี้แบงค์โล่งใจเพราะว่าดูไม่มีปัญหานี่แบงค์มืดหน่อยนะซุป โอเคโล่งใจ ลองดูชั้นหนึ่ง
ก็ขึ้นไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
สามเออแกเดิน
โหอันนั้นเป็นกระจกโอ้มีหิ้งพระด้วย
เฮ้ยเข้าไปดีเลย
เสียงแก๊ปอะไร อันนี้เป็นหิ้งพระเป็นน้ำแดงนะอาจจะลางๆ สังเกตดู โอเค นี่เพื่อนๆอ่ะโอเค อ่ะดูอ่ะสามคน ยืนยันหน่อย
อ๋อขึ้นไปใช่ไหม
อ๋อเดินตรงขึ้นไป
ดู อ๋อเข้าห้องนี้นะฮะ สุขาหญิงครับอันนี้ชั้น ชั้น ชั้นเมื่อกี้ชั้นหนึ่งอ่ะกุญแจ
อะไรอ่ะ
อ๋อกุญแจ สามร้อยอ่ะ
เหรอ
ตอนนี้
สามร้อย
สามร้อย นี่นี่ เดิน
นี่ชั้นสาม
เดินขึ้นไปเลย
ชั้นสาม
อ่าโอเคอันนี้ไหม แบงค์นะครับ ซุกขึ้นมาแล้ว เคลียร์ปัญหา
ห้องเลย
บรรยากาศก็ยังไปดูไม่อึดอัดครับมีอากาศเข้าได้
เหรอ
ซุปแบงค์
กูยังไม่มีห้องเลย
นี่ชั้นสี่อ่ะ
อ๋อโอเค อ่าสำหรับห้องแล้ว
อันนี้ก็ถึงชั้นสี่แล้ว
กลิ่นแม่งใช่มาก
โอเค
อยู่ในห้อง
นี่โอเคครับ เฮ้ยเย็นอากาศเย็น อากาศใช้ได้มีแอร์ มีแอร์นะแบงค์โอเค
สี่ศูนย์หก
อันนี้กำลัง
สาม สามร้อยออกเที่ยงใช่ไหม
สำหรับออกเที่ยง อันนี้รู้สึกว่าฉีดผมมากนะ
กูไม่กลัวหรอก
อันนี้เรามาที่ห้องเรา ใช่ครับ ทาง
กูรู้ว่า
ทางลงฉุกเฉินนะครับโรงแรม STAR IN
ลงห้องสี่ศูนย์หกเท่าไหร่
กูได้ยินเมื่อเช้า
สี่ศูนย์แปด
เฮ้ย
เก้า
เฮ้ย
ห้องเมื่อกี้ห้องเราไม่มี
อ๋อทางลงฉุกเฉิน โหเฮีย นี่ห้องประตูห้องสี่ศูนย์หกยืนยันหน่อย
เปิดประตูเปิดประตู
โอ้สี่ศูนย์หก
เปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟในห้องด้วยมันปิดเลย
เปิดไงวะ
นี่โรงแรม STAR IN นะครับ
เหี้ย dark สัตว์เลย
โอ้มีอ่างอาบน้ำ ไปกินก็อาบนิดหน่อยนะฮะ
ทำไม่ได้วะ
อ๋อมีน้ำครับ น้ำเอาเป็น <laughs> ไม่ค่อยมีคนอยู่ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ
เออ
ไม่ค่อยมีคนอยู่
ที่ไม่ดักจังเลย
หนึ่งสอง
ก็
ไม่เหี้ยดับ ผมมามาพูดแล้ว
โอเค
มาโอเคเปิดประตูเรารู้ว่าสี่ศูนย์เป็นยังไง
เอา บรรยากาศข้างนอก อันนี้ <laughs> วัดคีรีวงศ์ ประตูหนืดนะ
อ่ามุมมองจากโรงแรม STAR IN นะฮะ
ปิดประตูห้องเราจะเปิดห้องเปิดเปิดเปิดในห้องก็ได้เปิดในห้องมันคุ้มตังค์หน่อยสามร้อยแล้วอ่ะ
<laughs> สามห้องสามร้อยแท้
เออ
แต่ว่าวันนี้เพื่อ
ถ้าเอาง่ายคือถ้าเราถ้าเรามาแต่งวันจริงเราอยู่ได้
เพื่อโรงแรมสไตล์
เราไม่รู้มันเป็นวัดอะไรเราก็รู้อยู่ได้
อืม ครับ
แต่แต่ลักษณะท่าทางแบบว่า
ก็คือ
คือโรงแรมเพิ่งเปิดไง
มันมัน มันโซมมาก
คือเรา
เอาปะล่ะ
เราเป็นรายแรกของวันเนี้ยใช่ไหม
โอ้ยกี่เดือนแล้วไอ้เหี้ย
อืม <laughs> ต้องถามก่อนว่าเดือนนี้มีคนเช่ายัง
เออ แต่แบบไอ้เหี้ยแบบ
จะขึ้นไปอีกไหมล่ะ
ใช่ครับ เราต้องขึ้นไปอีกแน่นอน
ประมาณเจ็ดแปดชั้น
สุดขอบฟ้า
ขึ้นไปดาดฟ้า
ขึ้นไปดาดฟ้า เอาหน่อย วิวดีๆ นี
เธอหน่อยเธอหน่อย
่
สวยมากบนเหรียญมาสักตัวได้แล้ว
วิวดี
น้ำซุปอะติดมาป่ะ
ไอ้ยอย่าเพิ่งดีมันมีชั้นอีกเอาเอาไว้ให้เหนื่อยกันดิ
เรียบร้อยไม่ติด
ให้ความรู้สึกมันเหนื่อยๆกัน
เหี้ยความรู้สึกมันเกิด
ยังไม่ต้องปิดปิดไหม
ปิดปิดก่อน
หกโมงละไอ้เหี้ยกูปวดเยี่ยวอ่ะ
มันจะได้ฟิล เพราะว่าเราเปิดแอร์เยี่ยวได้เยี่ยวได้
ห้องน้ำดิ
ปิดประตูด้วย ตอนนี้คุณแบงค์ปวดเยี่ยวนะฮะ
เอ่อ
รู้สึกปวดเยี่ยว อ้าวคุณ อ้าวปิดประตูไปแล้ว
อันนี้ก็ห้องเราแหละง่าย
อันนี้เขาเปิดไง อย่างนี้ไหม
คือกูไม่รู้ไง
อ๋อ ไม่มีที่เปิด ที่เปิดโดนพัง
คือกูไม่รู้ไง
สี่ศูนย์หกนี่มึงเตรียมไปซื้อเลขกันเนี่ย
อาจจะอาจจะมีถูกกันได้อะสิบโชคอะ
อ่า ก็โอเค
แต่บาโว้เจอนะ อุ้ยอุ้ยเฮียอะไรเจียนตามมา
โอ้ยอย่าได้ถ้าได้เลือดนี่แม่งมีแวว ฟิลมากเลยนะ
มันเกือบแล้วแหละ
อืม
มันมาแล้วแหละ
โอเค ได้
ใช่ไหม
นี่ครับ เปิดแกะ
อยู่ดีมันเลือดเนี้ย
อ๋อ นิดหน่อยครับตรงนี้
ใช้ได้เหรอ
มีเลือดนิดหน่อย
ความรู้สึกเสียว
ไปเฮ้ย เราต้องต่อแล้วป่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะเช้า
ไม่ใช่กุญแจเก็บไว้ที่ผมนะ
ใช่ มึงต้องเก็บไว้อย่าหาย
ไม่ปิดแอร์ไว้ก็ได้
เฮ้ย เปิดไว้
เปิดไว้ก็ได้
เพราะว่าเราเข้ามาจะได้เย็นๆ
อ๋อ
อ๋อคือเราขึ้นมาแล้วเราจะลงมาอีกใช่ไหม
มีน้ำด้วยนะ ค้างไว้เมื่อไหร่
อ่าสองปีที่แล้ว
สี่ศูนย์เจ็ด เราทางนี้ทางนี้ดีกว่า
บันไดขึ้นทางไหนก็ได้ ไปนี่ใกล้กว่า
อันนี้สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์หกครับ
กุญแจอยู่ที่ผม เขาไม่มีกล้องนี้ อ่า
ไม่เน้นไง อันนี้เพิ่งชั้นสี่นะฮะเรามีชั้นโอ้โหมืด
ซุปน้ำก่อนนะซุปแสง
โอเค
ถึงไม่ได้
ไม่มีไฟเลยเหรอ
ผมว่าไม่มีคนอยู่อ่ะพี่ ผมเริ่มไม่ไหวว่ะ
เชี่ยชั้นแม่งเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงอย่าห้าวมึงอย่าเพิ่งกะ
ไฟเขาไม่เปิดว่ะ
เดินเดินไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้น เดินไปฝั่งนู้น
ไฟเขาไม่เปิดว่ะ
เพราะว่ามีห้องที่เปิดไว้อันนี้เราเดินมาชั้นห้านะฮะ
มีมีมีเขาเปิดห้องอ่ะข้าง
โอ้โห โอ้ชั้นชั้นนี้ไม่ได้ใช้
อะไร
ดาร์กสัต
ซึ่ง ถ้า มันดีมันก็จะดีอ่ะชาวนครสวรรค์นะครับ ก็จะมีห้องที่เป็นห้อง ห้องเอาไว้ทำงาน อ๋อ กับห้อง คือไม่ไม่ได้ใช้ชั้นห้า
ไม่ใช่เลยเหรอพี่
โอ้ยเดินช้าๆหน่อยดิ มึงคิดถึงคนถ่ายกล้องสิ มึงคิดถึงคนถ่ายกล้องสิ
จะขึ้นไหมลง
อือหืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราเบรกที่ชั้นนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่อะไรถุงกาววะเนี่ย
โอ้เออเป็นถุงกาวเปล่าวะเฮ้ยลองหยิบกันเพื่อคลายความสบายใจฟุก ซุปหยิบหน่อย
แม่งเหนื่อยเลย
อ้าย
ไม่รู้สึกแบบ
อืมไม่ใช่พูดเดี๋ยวว่าเพราะว่าเราปรุงแต่งมาตั้งแต่ต้นแล้วใช่ปะ
เออ เออ
ใช่ไหมเราเราปรุงแต่งเพราะว่าเราคิดเราวันนี้คือ
ใช่ใช่
พี่แม่งน่าเป็นพิธีกรนะคนชื่อตระกูลนะนะ
ไม่ใช่จำเป็นคือพูดแล้วว่าถ้าตึกเนี้ยไม่มีปัญหาเนี่ย
เออ
มันจะดีกับทุกคนในจังหวัด
เออ
แล้วก็โรงแรม STAR IN
เราพยายามทำให้ตึกนี้มันดีขึ้น
แต่มันแต่มันต้องบิ้วหนักเลย
ใช่ ไม่ไม่เรื่องบิวนี่มันเป็นเรื่องของผู้จัดการเขาไงแต่เราบอกไปเลยว่า คือตึกห้าเนี่ยอาจจะเพราะว่าเพราะตึกสี่มันเอาทำไมเขาต้องให้ตึกสี่เราใช่ปะ
อืม
ชั้นสี่มันโล่งเหลือเกินแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าพอตึกห้าเขาไม่ได้บิวไงมันอาจจะเคยเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ย
อ่า
แต่ว่า คนกับผู้จัดการเขาอาจจะไม่มั่นใจ
อืมอืม
เราถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยก็คือคำว่ามันไม่มีอะไรจริงๆไง
เราไม่มีอะไรจะเราก็ขึ้นชั้นหกไปเลย
เอางั้นโอเค ยังไงยืนยันนะ เพราะว่ากูอยู่ท้ายกูก็
ยังไม่ได้ครับ
ตึงนะ
มามาเร่งมาตามมาครับ
ตอนนี้ขึ้นไปชั้นหกครับเมื่อกี้เราเช่าห้อง สี่ศูนย์หก
แมวใช่ไหม
เฮ้ยกูจำเป็นต้องมีแบ็คอยู่ข้างๆกายป่ะ
พี่ต้อมผมเจอแมวอ่ะ
มามามา
เพราะว่าฮะ
เออแล้ว
ผมเจอแมวอ่ะ
แมว
แม่วิ่งไปแล้ว
อ๋อไม่ไม่เป็นไปได้แมวกับตึกป่ะเดินด้วยกันใกล้ๆกัน
โอ้โหเป็นไง
อ๋อไม่ไม่กูคิดว่าอ๋อดูสักห้อง
โอ้ยเขาบิวมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเออ
อันนี้เขาบิ้วแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ไม่เป็นเออเป็นไปได้คือห้องห้องเก็บของเพราะว่าจากชั้นห้าเมื่อกี้นี่คือชั้นหกนะครับ กระจกแต่แต่ว่าวิวสวยมากแล้วก็เหมือนห้อง
เราเอาละที่ถ้าเอาจริงเราไม่ได้กลัวหรอกแต่เราจะอาจจะขึ้นเป็นดาดฟ้าว่ะ
ไม่ไม่เออคือเราต้องขึ้นเพราะว่าผลดีอยู่ที่ตึกไม่ใช่อยู่ที่เราโป๊ะ
ใช่
ใจเย็น ค่อยๆดูก็คือเหมือนห้องนี้เป็นห้องเก็บของจากห้องอื่นๆนะฮะ ก็คือความจริงอาจจะคิดอ่าดูห้องนี้ห้องนี้ห้องห้องนี้คือเก็บของ ห้องนี้คือเก็บของมาจากห้องนั้น
ดีนะมาตอนเนี้ย
อ๋อห้องน้ำอ๋อคือคือไม่ได้ใช้ ไม่ต้องคิดมากคือคือตึกไม่ได้ใช้
ทำไมดูหนังให้นั้นอ่ะ
มันสภาพต่างจากห้องเมื่อกี้มากเลยอะ
อะไรอ่ะกระดูกหมู
ธรรมดาพี่นี่ไงขี้แมว
อ๋อโอเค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 อ๋อก็อาจจะแบบเจ้าของหรือว่าพวกคนเลี้ยงเก่า
เยี่ยวแมวลืมเลย
อือฮึ
เฮ้ยกระดูกหมู
ขนนก
ทั้งหมดใช่ไหม
มั้ง
ใช่ใช่กระดูกหมูกระดูกหมู
พี่ผมว่า ผมว่ารู้สึกว่าลงดีกว่าวะ
หืม
เชื่อผมดิ
หืมเอาตรงนั้นไม่
จะขึ้นดาดฟ้าจริงใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องเอาตรงนู้นก่อนเพราะเมื่อกี้เราขึ้นมานี้
แต่ผมรู้สึกว่าไม่ต้องดาดฟ้าหรอก
ไปหาแมว
ไม่
เชื่อผมเถอะ
เฮ้ยกูคิดว่าไงถ้ามันดีมันจะดีกับทุกคน
ผมไม่รู้
เฮ้ยห้องนี้ดูห้องนี้เหมือนมีคนอยู่
มีไหม
อ๋อแต่อาจจะเป็นตากเสื้อผ้าเพราะว่าก็ก็ก็เหมือนว่าตากเสื้อผ้าทิ้งไว้
ปิ่นโตชามช้อนลืมเลยนะ
ใช่ใช่เฮ้ยก็ก็คือจะพูดว่าต่อให้ร่วมเพศก็ได้นะก็คือพวกพม่าหรืออะไรเงี้ยร่วมเพศได้อ่ะใช่ปะนี่คือชั้นอะไรตอนนี้ผมไม่แน่ใจ
แต่จริง
ชั้นห้า
แล้ว ก็คือมีเสื้อผ้าตากไว้อ๋อแสดงว่ามีคนอยู่
หก อ่าหกหก
ชั้นหก
ผมขึ้นดาดฟ้าไหม
คือมีคนอยู่แต่ว่ามันเฮ้ยอย่าเพิ่งตรงไปนู่นดิอ่ะ
ตรงนี้ไปแต่โอ้โหขึ้นดาดฟ้าได้นะแต่แบบ
ผลผลดีเป็นเป็นกับที่ตึกนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า
ผมไม่
ต่ออยู่ที่ใคร
ผมไม่เสียวอะผมรู้สึกไม่ดี
เฮ้ยไม่ใช่เพราะว่าเฮ้ยนี่อ่านอ่านอย่างเงี้ยมีทีวีคนอยู่อ่าดูดูดู
คนไม่คนมาเขามาอยู่จริงแหละ
ไม่ใช่ก็คืออาจจะเป็นพวกพวกคนที่พักไงอาจจะเป็นแรงงานพม่าหรือว่าแบบอะไรเงี้ยซึ่งมันถูกไงแล้วก็เป็นพวกเขาใช่ใช่มันเก่า
คือมันเก่าแล้วไง มันเก่ามากๆคือเมื่อก่อนแม่งดีมากอะ
ก็คือไม่ได้ใช้ อ๋อ
โรงแรมเนี่ย
เราอ๋อนี่ครับตึกที่ชั้นนี้ก็ไม่ได้ใช้คือตั้งแต่ชั้นสี่มาไม่ได้ใช้หมดเลยมีโทรศัพท์มีของเก่าๆเยอะ
เชี่ยแม่งขนลุกว่ะ
นะครับอันนี้ชั้น
มันเลือดเลือดไปหมด
มันเรียก
แหมแล้วถ้าคนบอกที่ใช้บอกว่าให้ใช้ลิฟต์อ่ะอันนี้โอ้
เราไม่ได้มาอะไรขนาด
อันนี้แม่งลิฟต์ไม่ได้ใช้ว่ะ
แม่งยิ่งสูงยิ่งมาเลย
คือ เอ้ยกูพูดว่าอันนี้เป็นเรื่องดีนะคือแบบถ้างั้นคนที่เจอแล้วอยากจะช่วยจะได้บุญเลยนะเราเอาคลิปนี้ช่วยเลยว่าเลยนะเฮ้ยไม่ใช่คือแบบถ้าเขา
ไม่ไม่ต้องบูรณะแล้วล่ะ ต้องทำตึกใหม่แล้ว
เขาจะเปิดเป็นการกุศลหน่อยนะอันนี้ชั้นแปด
คือเรายืนทะแยงใช่ไหมเราเดินทะแยงขึ้นไป ไปสูดอากาศข้างบน
คือคือห้องห้องห้องทุกห้องเปิดเพราะว่ามันเคยเกิดเกิดเรื่องแล้วก็คนคนก็คือ ตัวคนที่ที่ เขาจะรับรับไม่ได้เขาก็กลัวกันไปอย่างเงี้ยแล้วในตึกเขาก็ไม่ได้บูรณะปรับปรุง แล้วมันก็เลยแบบยาวไง ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิด เอาเราเราจะทำบุญให้จิตใจคนที่จะมาเช่าอยู่ดีเนี่ยซึ่งมันก็ดีนะมันก็ส่งผลกระทบที่ดี
แต่มันต้องทำใหม่ทั้งหมดเลย
เพราะว่า มันเป็นโรงแรมจังหวัดใช่ปะล่ะ
ใช่เมื่อก่อนน่ะ จริงดิแต่เขาปิดเขาทิ้งไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าคือคือคือมันเหนือ
ไอ้เหี้ยเหมือนภาพซ้ำตรงเนี้ย
มันมัน คือมันมันมันต้องช่วยคนที่
แต่เราสามารถขึ้นดาดฟ้าตึกได้อยู่แล้ว
ใช่ โอ้ความจริงทัศนียภาพดีมาก
ใช่ตึกเนี้ยแม่งดีมากเลยแหละ
ทัศนียภาพดีมาก
วิวนครสวรรค์เลยแหละ
อ่ะดูห้องนี้โอ้ห้องนี้เป็นห้องเปิดโล่งเลยครับ
โอ้ตรงนี้แม่งไม่ได้เอา
ไม่ได้เปิดโล่งพี่
กระจกหายว่ะ
น่าจะกระจกไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก้แม่งดีว่ะ
เอา
โหรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ยมีม้วนวิดีโอด้วย
เออเมื่อกี้มันอึดอัดนะ
เมื่อกี้มันเหม็นขี้นก
เออลมไม่พัดอ่ะ
ไม่ใช่ ตอนนี้เราเจอพระอาทิตย์แล้วนะครับ
ไม่ได้ว่ะโอ้ชั้นอะไรชั้นแปดแล้วตอนเนี้ย
คิดไม่ได้ว่ะ เฮ้ยแม่งคิวแม่งได้ว่ะ
เออเนี่ยที่จอดรถห้องซ้อมแล้วไงนะ
อันนี้ชั้นไหน
น่าจะแปดถึงเก้าอ่ะ
แปดถึงเก้า ปวดปวดฉี่ว่ะจะลบหลู่ไหมเนี่ย
เยอะเออไม่รู้อะตอนนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำแล้วแหละ
เพราะว่าปวดฉี่จริงๆไม่ไม่มันปวดฉี่จากเราด้วยแหละ
ก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยอาจอาจจะแบบเท่าตัวหรือเปล่าไม่รู้ไง
อ่ะงั้นมึงถือให้กูกูปวดเยอะแล้ว
อาจจะซุปถือกล้องไง
อ่ะถือคืออันนี้ก็ให้เครดิตตึกก็แล้วกันว่ากล้องหน้านะ เอ้ยเออกล้องหลังไม่แต่ว่า ความจริงมันก็โอเคอะแต่ว่าเจ้าเจ้าของก็ต้องจัดการเองเราก็ช่วยว่า
เขาไม่ทำเองไม่เกี่ยวพี่
เพราะว่าตอนนี้เราชั้นแปดตึกนี้มีกี่ชั้นเราไม่รู้
มันลองเรามองเข้าไปได้ไหม
คือ
สองชั้นสองชั้นก็เดือดฟ้าละ
อืม
โอเค ก็ก็โอเคเจ้าของต้องดูแลเอง อยู่เยอะไม่ได้เดี๋ยวปิดมิดเลย
อือหือ
แล้วปวดเยอะจริงๆเลยเอา
เฮ้ย
ห้องน้ำเยี่ยห้องน้ำเนี่ยได้
มีเทปธรรมะด้วยพุทธทาสภิกขุนะฮะ
มีมีกระจกพัง
เจอเทปเหรอ
ใช่
โอ้
เอ้ย
ใช่ใช่ใช่
พุทธทาสภิกขุนี่ว่า
ตัวกูของกูพุทธทาสพิสุแต่ว่ากูไปเยี่ยวก่อนเป็นเพื่อนคนเพื่อความสบายใจกู เพราะว่า
จานจานซุปไปตามอาจารย์ต้อมเลยหน่อยคนนึงเร็วอ้าวอาจารย์ต้อมไปแล้วอาจารย์ซุปไปดิ
โอที่สามอะ เสียเงิน
เฮ้ยโอเคป่ะ
โอ้โหนี่ไงเขาถึงให้เราอยู่ชั้นสี่อะ
อืม
ไอ้เหี้ย
ไฟไม่มี
โอ้กูจะเยี่ยวไงวะ
เอาอยู่แค่นี้นะไปแล้วก็เรียกกันนะ
อ่ะโอเคงั้นกูอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้
โอเค
ไม่ไม่ไม่ถึงกับเยี่ยวแต่ว่า เยี่ยวแล้วปวดเยี่ยว
โอเคโอเค
เยี่ยวหนึ่งถูแล้วกัน
กูจะไปใจมาตอนดึกแต่กูมาใจตอนนั้นแหละก็โอเคอะ
โอ้ย
โหเนี่ย
อย่างน้อยก็ครั้งแรกในชีวิตป่ะ
ดูเนี่ย
อันนี้น่า
ถ่าย เอ็ม วี
อย่างน้อยก็ครั้งแรกในชีวิตป่ะล่ะ
โคตรเท่อะตั้งกองอย่างนี้ฮะ
อย่างน้อยครั้งแรกในชีวิตป่ะล่ะ ครั้งแรกชีวิตแล้วล่ะพี่หมา
ใช่
ถือว่าโอเค เรามาเราคือเรามาไม่ไม่ไม่ได้แผนที่ แม่งเออแล้วมันไปกันแม่งอยู่อยู่อยู่อะไรไม่น่ากลัว
พูดแล้วตึง
เขาเขียวไง
ผมเพิ่งเยี่ยวเสร็จไม่ถึงกับพลังงาน
ฟ้าที่ไป อยู่คนละ
แต่ว่า มันเป็นความอึดอัดในใจครับ
เอออยู่เจ็ดองศาไงรู้สึกดีมาก
แต่ตรงนี้มันลมมันเย็นมากนะฮะ
มันรู้สึกแย่มาก คือคือเราจำประวัติไม่ได้ เราจำประวัติไม่ได้
ผมไม่รู้ผมไม่ได้ลบหลู่แต่ว่าผมรู้สึกดีอยากอยู่นานๆนั่นกัน
นานๆไม่ไม่แต่
ลมเย็น
อืม
ความจริงแล้วถ้าเกิดสมมติเช่าห้องได้แบบมุมนี้มันก็ perfect จัดนะ
เออ
อือฮึ
มันมัน perfect มาก
แต่ที่ผายเดินขึ้นมากี่ชั้นก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่แต่ว่าเขาต้องต้องบิวไงเขาต้องทำเพื่อให้คนเนี่ยแล้วคนเข้ามาอย่างเงี้ยทำไมชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดเข้าไม่ได้ใช่ปะ
ใช่
ก็มันเป็นอย่างเงี้ยใครจะกล้าขึ้นมา
เออ
มันก็ต้องตัวเจ้าของตึกด้วยครับ
เนี่ยดู
แม้อาจจะต้อง
เราก็ไม่ช่วย
ดูวิวนะฮะ
ถูกหวยก่อน
วิว
โอ้วิวสุดยอดมากถ้า
สุดยอด
ถ้าแมนถูกหวยแม่อาจจะมาก็ได้
อยู่ห้องนี้
ดูดิ
แต่วิวดีว่ะ
เฮ้ยมันดีมันดีเนาะมัน perfect
แม่ดาฟ้าไปดาฟ้าดีกว่าพอไปก่อนขึ้นดาฟ้าไปดีกว่า
เฮ้ยเราถ่ายเรื่อยๆเราถ่ายเรื่อยเราไม่ได้
อีกสองชั้นดาฟ้า
pause
เอาไปดาฟ้าเลย
เป็นวิดีโอยาว
เอาไป
ผมเชื่อดาฟ้าดีกว่านี้
ที่ท่านนะ ไป อ่ะทุกคน ก็ขอให้คลิปนี้เป็นการกระทำที่ดีนะฮะ
นี่มันเขาอะไรวะน่ะ
ผมเชื่อว่าดาฟ้าดีกว่านี้
บอดี้ชุดหน้าถ่ายวีตรงนี้
แล้วเรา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 กลับไปพักที่ห้องเราได้สี่ถึงหก
โอ้โห เรียกว่า body นี้อาจจะอ่ะเข้าสู่โหมดต้องทางนี้ดิ
เอาไปซ้ายหรือไปขวา
คราวนี้เราเราเราอยู่ชั้นเกือบสุดท้ายใช่ไหม
แล้วเราก็กลับมา
นี่
น่าจะประมาณชั้นหกชั้นเจ็ดใช่ไหม
ดาร์กใหม่
เราอาจจะต้องดูห้องก่อนเพราะว่าบางห้องก็อาจจะ
เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย
อันตราย หมายถึงว่าบางห้องมันอาจเฮ้ยแล้วเขาดึงสายอะไรเนี่ย
ไม่รู้
บนวิดีโอ
อ๋อมาเอ้า ดึงม้วนวิดีโอเล่น คือคือมันก็ต้องดูนะเพราะว่า ทำไมเขาถึงไม่มาอยู่กันเพราะว่าชั้นข้างบนเขาไม่ได้บูรณะกัน
เจ้าของจริงก็อาจจะไม่ทำแล้วก็ได้
ใช่ใช่ก็คืออาจจะมันแต่ความจริงมันทำแล้วมันก็จบนะ มันเป็นเรื่องของเงินที่เขาไม่อยู่แล้วเขาอยากจะทำหรือไม่อยากทำ
ไม่ทำมาเสียตังค์ที่ผายแต่ไม่ทำ ตึกมีอยู่แล้วทำยังไงก็ดีดีได้ดี
ซึ่งมันมันเออใช่มันมันไม่มีปัญหานะ
โคตรดีเลยเนี่ย
คือ โอ้โอ้โอ้ดูตึกห้องห้องนี้นะครับมีผ้าม่าน อ๋อเปื้อนเป็นน้ำ ดูห้องนี้หน่อย
ขึ้นไป
อ๋อนี่คือตึก ห้องของ แรมตาอินนะ คือมัน อ๋อมันมีนกพิราบตายอะไรเงี้ยครับเขาปล่อยให้มัน เลอะล้างนี่กระจก ก็ความจริงถ้าถ้าเขาบิ้วด้วยแต่ความจริงเนื่องจากอุบัติเหตุแล้วก็เขาอาจจะทำไม่ไหวฮะก็เลยไม่ได้ทำต่อซึ่งอันนี้เราไม่รู้
แต่เขามันคงไม่ทำต่อแล้วไม่มีใครมาแล้ว
ไม่ ซึ่งมันจบที่ชั้นสี่ก็ โอเคเขาถือว่าเราช่วยเขาโอ้โห
เราขึ้นดาดฟ้าแล้วยังเนี่ย
ยังยังยังเหลืออีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นชั้นเก้า
เนี่ยเราก็เจอแสงที่ตอนเช้าของแบบ
อะไรเนี่ย
สบายนี่
อะไรเนี่ย
คนขี้ในตู้
อ๋อคนขี้ในตู้โอเคโอเคโอเค ไม่เฮี้ยเมื่อกี้เครียดเลย คนขี้ในตู้นะฮะอ่ะอะไรอะไรอ่านอ่านให้หน่อย
คนขี้นี่ต้องเสมือนหมาเดินสิบสอง
อ๋อโอเคโอเค
ทำไมกูอ่านออก
คืออ่ะ นี่เป็นห้องอะไรช่วยช่วยหน่อย เพราะว่ากูคนเดียวอาจจะตึง
ไปอยู่ไปไหน
น่าจะเป็นห้องพักของพวก แหม
เขามีสระว่ายน้ำเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
นั่งข้างล่างเนี่ย
อ่ะเฮ้ยแต่แล้วทำไมห้องน้ำอยู่
นี่นี่นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูดูเพราะว่าชั้นนี้ใกล้หมดแล้ว ไอ้พวกนี้ก็คงเป็นชั้นที่ไฟไหม้เอ๊ะมันจะเป็นห้องอะไรนะห้องพักแบบเล็กๆส่วนบุคคลนะนะ
นั่นเลยสิ
โอเค อ๋อมันมันอาจจะเป็นห้องย่อยว่ะกูคิดว่าเป็นห้องซอย กูนะถอดรองเท้า
ดาร์กเบียร์
บอกมาก
dark dark คือมันพังอ่ะชั้นบนเขาไม่ได้บูรณะต่อแค่นั้นน่ะ
แต่ไม่ได้อยู่นี่
โอ้เอ้ยแม่ระวังกระจกระวังกระจก
นั่งตรงนี้
นี่เป็นห้อง อ่าคือมันพัง ไม่รู้จะพูดต่อไงแล้ว พังแล้วก็ไม่ได้บูรณะ ก็คนคนคนทำคงเหนื่อย คือคิดว่าน่าจะพอ คือมันมันเหนื่อยที่จะบูรณะเฮ้ยเราต้องเช็คชั้นนี้เพราะว่าชั้นสุดท้ายมันจบละ
เอาอันนี้อันนี้เก็บที่ดาดฟ้าแล้ว
อันอันนี้คือมันมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นงี้ชั้นเนี้ยเราไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะขอโทษนะครับ คือคน
น่าจะเป็นไฟไหม้นะ
เอ้ยแต่ว่าไฟไหม้ทำไมมันมันมัน
ต้องถามอาจารย์เต๋ยอาจารย์เต๋ยอยู่สายนี้
มัน
อาจารย์เต๋ยรู้
ไม่แต่ว่ามันมันก็เป็นร่องรอยแบบไม่ไม่ใช่ว่าไหม้
รอยลึกรอยลึกรอยรอยลึกรอยลึกรอยลึก
อืม
อ๋อแต่ว่าอาจจะโดนรื้อแล้วก็ตอนแบบเก็บของนะ
อืม
แล้วใครเก็บอะไรได้ก็เก็บแต่นี่เรามาถึงชั้นเก้าของโรงแรม STAR IN นะฮะ
เราเอาเราอยู่เราอยู่ชั้นเก้าแล้วใช่ไหม
กูจำไม่ได้ปะ
ผมขอไปชมดาดฟ้าฟ้าเองอะ
คือ อ๋อก็คือ
ข้างล่างตรงนี้ก่อน
คนรื้อออกคือคือย้ายตึกรื้อออกก็คือ
อาจจะย้ายที่อยู่
ชั้นเก้าชั้นเก้า
เขาบิ้วแค่ชั้นสี่พอ
แต่ไม่ย้ายจริง
อืมโอ้โหย้ายทุกอย่างฮะดู
อืม
ดาดฟ้า ระวังหน่อย
ยี่สิบนาที ตอนนี้โอ้โหนี่ถ้าทุบงี้นี่อ๋อไฟร่อนแน่
แต่อย่างน้อยเราก็มากัน
นี่ตอนนี้เราถึงดาดฟ้าแล้วนะครับ
ดาดฟ้าข้างล่างนี่
ดาดฟ้าแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้หยิบหัวนะครับโอ้โหถ้าไม่ได้มีรูจริง
โอ้โห
แปะขอบฟ้า
สีโป่งเลย มันมันมีขึ้นข้างบน
อืม
ที่แม่ง แม่งหืดว่ะ รับดักอ่ะ
เฮ้ยมองไม่เห็นเลยวะแป๊บนึงดิ โอเคโอเค
ที่แม่งดักอ่ะขนลุกอ่ะ
อันอันอันนี้คือเป็นดาดฟ้าของโรงแรม STAR IN นะครับ โห
ไม่ดังจริงว่ะ
คือแม่ง เลิกใช้งานใช้การจริงๆอะ
มันขึ้นได้อีกปะล่ะ
มีหน้าเขาถึงแบบไม่ค่อยได้ซีเรียสนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ ชั้นสี่ลงไปนี่เขาก็ปล่อยทิ้ง
แต่ว่าว่าน่าจะเอาน้ำสักขวดหิวน้ำ
โอ้สภาพโรงแรม STAR IN นะฮะ ชั้นบนดาดฟ้า มันจริงความรู้สึกมันก็คือแย่โอ้โหกระจกพัง นี่กระจกพังนะอาจจะเป็น ตั้งแต่ไฟไหม้
บันไดหลังไม่มี
อือหือ อ้าว
แม่แค่บอกว่า น่าจะเอาน้ำสักขวดหิวน้ำเหนื่อย
อาจารย์ซุปโอ้มัน
ไปได้ครับเป็นบันไดเรา
ไฟไหม้ว่ะก็คือมันเละอะ มันเละก็คือแต่ว่าความจริงแล้วคนเจ้าของเก่าทำได้นะ คือสภาพแล้วมันทำได้แต่ว่าเขาคง เรื่องของเขาอะเราพูดไม่ได้
เอ้ยมันน่าจะไประเบียงไง แต่ถ้าขึ้นไปจะไปดาดฟ้าเลยขึ้นไป
ขอไอหน่อยเฮีย
ขึ้นไปสี่ห้าชั้นอ่ะสี่ชั้นอ่ะขึ้นไปสี่ชั้นอ่ะ
กูก็รู้สึก น้ำตาจะไหล
แล้วขึ้นไปสี่ชั้นอ่ะถ้าขึ้นอ่ะ
ว่ามันต้องขึ้นลิฟต์
มันใช่มันต้องมีบันไดเอา
เออ
มันมีช่องลิฟต์มันมีช่องลิฟต์ขึ้น
ไปมีไหม
อ๋ออ๋อ
ไปตรงนี้มันไม่มีอ่ะ
ก็คือ ไฟไหม้ นี่เราไม่รู้ว่าเราเกิดไม่ทันโอ้กระถางต้นไม้ด้วยมันต้องเป็น วี ไอ พี ประมาณนึงว่ะ
ต้องยึดแม่ง
นี่
อ่างอาบน้ำ
เอออ่างอาบน้ำอาบน้ำ เฮียเดินไปถางต้นไม้เลย โรงแรม
เราไปอยู่ข้างในก็ได้ออกมาข้างในข้างในข้างใน
รับผม
เวลาอยู่อยู่บนดาดฟ้าแล้ว
โอ้ แล้วดูลิฟต์ดิ
เดี๋ยวระวังร่วงพี่ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไปไหม
ไอ้เหี้ยเขาถึงบอกว่าให้เราใช้บันไดไง
นี่ไง
ขึ้นไหม
ไหน อ๋อเราใช้แน่แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแม่ง
แต่ก็เท้าอ่ะชิบหายเอาง่ายๆ
ความจริงแล้วแม่งต้องเห็นภาพตอนนี้มันไหม้นะ
เฮ้ย
เราจะรู้ไม่ไม่ใช่ไหมมันมันแบบ
ไม่ถึงขนาดนั้น
เราไม่รู้ไงทำไมมันถึงเละขนาดนี้แบบแล้วเราจะเล่าให้ใครฟัง ว่าอ๋อ ตอนนี้คือชั้นดาดฟ้า
แล้วแล้วออกมาตอนวันตีสามแล้วจุดธูปให้เขาแล้ว
นั้นนั้น